91 รู้ทัน รู้ทาง
ในช่วง 91 รู้ทันรู้ทางวันนี้นะคะ พูดคุยกับอาจารย์กำธรบุญยกุลค่ะ กรรมการประสานงานยุติธรรมจากสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์กำธรค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณวนาคุณปิยดาครับผม
ค่ะ
ค่ะ
เวลาอาจจะล่วงเลยมานะค่อนข้างพอสมควรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไปเริ่มกันที่คำถามฝากเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ
อาจารย์คะ
ครับได้เลยครับ
คำถามแรกเข้ามาจากคุณบุญเลี้ยง ถามอาจารย์กำธรบอกว่าการโอนที่ดินมรดกเนี่ยนะจะใช้เวลาในการดำเนินการมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์คะ
การโอนที่ดินมรดกเนี่ยนะครับก็ ถ้าเอกสารพร้อมนะครับทุกอย่างถ้ามีคำสั่งศาลมันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็เอาคำสั่งศาลไปพร้อมผู้จัดการมรดกนะครับ
ค่ะ
ก็ไปโอนได้เลยครับใช้
ค่ะ
อืม
เวลา ก็แป๊บเดียวครับ
ค่ะ
นะครึ่งวันก็เสร็จแล้วนะครับ
อ๋อถ้าเราเตรียมเอกสารอะไรครบถ้วนไม่ขาดตกบกพร่อง
อ๋อ
ใช่ครับหรือ
นะภายใน1 วันเนี่ยแหละเรียบร้อยเลย
ได้เลยครับได้เลย
ค่ะ
นิดเดียวเองเหมือนกับทำนิติกรรมซื้อขายนะครับผม
อืม
แต่ก่อนหน้าที่จะไปดำเนินการโอนนะคะอาจารย์จะมีขั้นตอนอะไรก่อนหน้านั้นหรือเปล่าคะ
แล้ว ก็คืออย่างถ้า มี ถ้ามีทำพินัยกรรมไว้สมมติว่านะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เอาพินัยกรรมไป
ค่ะ
นะครับ หรือทายาททุกคน ไปถ้าไม่มี ปัญหาอะไรมากมายนะครับต่างจังหวัดนี้
ค่ะ
<coughs> สามารถเอาไปได้ทันทีเลยแต่ถ้าในกรุงเทพส่วนมากก็จะมีคำสั่งศาลนะครับ
อ๋อค่ะ
ในกรณีที่ให้ มีการแต่งตั้งผู้จัดการมรดกนะครับ
ค่ะ
ก็เอาคำสั่งศาลไปแล้วก็เจ้าที่ก็
ค่ะ
จัดการผู้จัดการมรดกไปทายาทที่จะรับโอนไปนะครับ
ค่ะ
ก็ใช้เวลาเนี่ยนะครับ
นะ
ครึ่งวันก็เสร็จแล้วนะครับ
อืมนะภายในวันเดียวก็ดำเนินการได้เลย
ขอให้ เตรียม ใช่ครับคือไม่ยากเลยแต่ขั้นตอนอาจจะช้ากว่าเช่นในกรณีที่ไปร้องจัดการมรดกที่ศาล
ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับอย่างน้อยตรงนี้แหละครับหลังจากยื่นคำร้องไปแล้ว อาจจะใช้เวลาเป็น40กว่าวันนะครับหรือ
ค่ะ
ค่ะ
45วันหรือ50วันนะครับ
ค่ะ
หลังจากไต่สวนเรียบร้อยแล้วก็เอาคำสั่งศาลนี้ก็ไปดำเนินการได้เลย
ค่ะ
อืมนะชัดเจน
การตอนมันจะช้าตอนที่จะร้องจัดการมรดกนี่แหละครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าทายาท ตกลงกันได้มันก็ง่ายนิดเดียว แต่ถ้าในกรณีที่ทายาทตกลงกันไม่ได้นะครับมันต้องโต้แย้งกันอีกต้องมีการสืบพยานกันอีกว่าจะแต่งตั้งใครเป็นผู้สมควรเหมาะสมในการเป็นผู้จัดการมรดกครับ
อืม ค่ะ
อืม
ตรงนี้บางทีสู้กันหลายปีนะครับ
โอ้โห ไปโอนที่ดินถ้าเอกสารครบทุก
ว่า
อืม
อย่างพร้อม
วันเดียวจบครับ
แป๊บเดียววันเดียวแต่ถ้าต้องมีการสืบพยานอะไรกันมากมายแล้วมีการคัดค้านอันนั้นแหละจะ
ค่ะ
ในการจัดการมรดกใช่ครับเพราะฉะนั้นต้อง
ใช้เวลายาวนาน ค่ะ
ถามว่ามัน ใช้เวลานานหรือไม่นานอยู่ที่ขั้นตอน
อ่า
คุณจบแล้วยังนะกระบวนการ
อืม
ค่ะ
คำสั่งศาลมาเรียบร้อยแล้วยังนะครับผม
นะคะ มาถึงคำถามของคุณสินใจค่ะอาจารย์คะเขาบอกว่ามีบริษัทมาเช่ามาติดต่อก่อนเนี่ยนะคะขอเช่าที่ดินเพื่อจะสร้างโกดังเห็นบอกว่าสัญญานี้3
ครับ
ปีนะคะโดยที่ทางบริษัทที่จะมาเช่าเนี่ยเป็นผู้ร่างสัญญานะทางคุณสินใจก็เลยนะสอบถามค่ะว่าเกิดมีการร่างสัญญากันแล้วเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่าผู้เช่าเนี่ยไปสร้างพื้นที่อาจจะลุกล้ำนอกเหนือจากสัญญาที่กำหนดไว้เนี่ยทางคุณสินใจนี้ มีอำนาจสามารถที่จะยกเลิกสัญญาได้เลยหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
ก็ต้องดูในสัญญาเช่านะครับ
ค่ะ
ว่า ระบุกันอย่างไรในสัญญาว่าถ้าผิด เงื่อนไข นะให้ทำ โกดังนะครับว่ากว้างยาวเท่าไหร่นะครับในเนื้อที่กี่ตารางวานะครับและ
ค่ะ
ถ้าสร้างมากเกินไปกว่าตามที่ตรงกันไว้ในสัญญา ให้สัญญาถือว่าเป็นข้อสาระสำคัญนะครับแล้วก็ให้ถือว่าผู้ให้เช่ามีสิทธิ์เลิกสัญญาได้
อืม
ต้องเขียนลักษณะอย่างนี้ครับ
ค่ะ ต้องค่ะ
ถ้าไม่ได้เขียนไว้
ค่ะ
มันก็ไม่สามารถจะเป็นข้อสาระสำคัญหรือเป็น สิ่งที่ว่าต้องบอกเลิกสัญญานะครับเมื่อสัญญาไม่ได้เขียนไว้เขาก็ไม่ผิดสัญญานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น จะ มีสิทธิ์บอกเลิกได้หรือไม่ มันต้องดูว่าสัญญา
ระบุ
ตกลงกันว่าอย่างไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสัญญาเขียนกันว่าให้บอกเลิกผิดสัญญาลุกล้ำเกินจากเขตที่กำหนดไว้ก็ถือว่า มีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาได้ครับ
อืมค่ะ
นะหลายคนมีที่ดินนะมีคนมาขอเช่าโกดังก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเขาเช่าโกดังไปเพื่อจะเก็บอะไร
ครับ
อืม
แล้วถ้าเกิดเขาเก็บสิ่งผิดกฎหมายแล้วคะอาจารย์
กฎหมายใช่ไหม
ค่ะ
เอาเราจะมีความผิดไปด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ เขามาเช่าผู้ให้เช่าไม่ได้มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้รู้เห็นนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้ทราบว่าสิ่งที่เขามาเก็บเนี่ยเป็นของผิดกฎหมายนะครับ
ค่ะ
อย่างนี้จะไปเอาผิดจาก ผู้ให้เช่าไม่ได้นะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
แต่ถ้าพฤติการที่ว่าหลังจากไปดูไปเห็นแล้วนี่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผู้เช่าก็ไม่ได้ทักท้วง
ค่ะ
ไม่ได้
อืม
ว่าไม่ได้ตักเตือน
ทั้งที่รู้ค่ะ
นะครับว่า ทั้งที่รู้แล้วว่าอ้าวมีการสืบพยานให้เห็นแล้วว่าผู้เช่าเนี่ยผู้ให้เช่าไปดูทุกอาทิตย์หรือทุกเดือน
ค่ะ
ไปดูสถานที่แล้วก็ไปเห็นตลอดอ่ะนี่มันเก็บสิ่งที่ผิดกฎหมาย
ค่ะ
นะครับแล้วก็คุณก็ไม่ใส่ใจไม่บอกเลิกสัญญาไม่ตักเตือนเขา
อืม ค่ะ
อย่างนี้แหละครับก็ถือว่าผู้ให้เช่ามีส่วนผิดด้วยนะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะเข้าข่าย
มันต้องดูข้อเท็จจริงนะครับต้องดูข้อเท็จ
ค่ะ
ค่ะ
จริงว่าผู้ให้เช่ารู้เห็น หรือไม่อย่างไรนะครับ
อืมรู้เห็นหรือเปล่านะค่ะ
ถ้ารู้เห็นอยู่ด้วยแล้วก็คนเพิกเฉยนิ่งเฉยไม่คัดค้านไม่ทักท้วงก็อย่างนี้มีส่วนผิดด้วยนะครับผม
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ นะคะแล้วก็คำถามต่อไปมาจากคุณรัชวินค่ะคุณรัชวินบอกว่าคุณพ่อนะได้ยินยอมให้กับการไฟฟ้านำเสาไฟฟ้าเนี่ยมาปักในเขตที่ดินของคุณพ่อทีนี้ต่อมาคุณพ่อก็ยกมรดกที่ดินให้กับคุณรัชวินดูแลต่อนะคะทีนี้คุณรัชวินสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเกิดตัวเองเนี่ยนะคะต้องการให้การไฟฟ้าเขานำเสาไฟฟ้าดังกล่าวเนี่ยออกจากที่ดินผืนนี้จะทำได้หรือเปล่าคะ
ก็ ความยินยอมตรงนั้นนี่นะครับเป็นเรื่องสิทธิ์ของคุณพ่อในช่วงที่มีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็อาจจะไม่ผูกพัน ผู้ที่รับมรดกมานะครับต้องไปดูว่าคุณพ่อนี่นะครับทำสัญญาอะไรกันไว้หรือเปล่านะครับที่ให้การไฟฟ้ามา
ค่ะ
ปักเสาไฟอยู่ในที่ดินของเรานี่นะครับแล้วก็มีผลประโยชน์อะไรหรือไม่นะครับ ตรงนี้ อาจารย์ไม่รู้ข้อเท็จจริงนะครับ
อืมค่ะ
อืม
ไม่เห็นเอกสารเพียงแต่พูดมาอย่างนี้เหมือนกับไม่มีอะไรมาประกอบ
ค่ะ ค่ะ
ให้เห็นได้นะครับเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเราเป็นผู้รับมรดกแล้ว เราไม่เห็นด้วยตรงนี้ว่าหรือว่าเราไม่อยากให้การไฟฟ้ามาปักเสาหรือคุณปักคุณต้องจ่ายผลประโยชน์อะไรเราให้เรามาเราก็ต้องไปว่ากับการไฟฟ้าอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม
ค่ะ
แต่ดูว่านั้นสัญญาของคุณพ่อทำไว้ผูกพันแค่ไหนด้วยนะครับ
ค่ะ
นะ
อ่ะเพราะฉะนั้นคุณรัชวินต้องไปดูในสัญญานะคะ
ว่าพ่อยินยอมอย่างไรกันนะครับไม่ใช่อยู่ๆคงจะไม่ใช่ตรงกันด้วยวาจาแล้วมั้งนะครับเพราะว่าการ
อ่า
มาปักเสาไฟในที่ดินของเราโดย ไม่ได้ตกลงผลประโยชน์หรือว่า ด้วยกันปากเปล่านะครับ
ค่ะ
ซึ่งการไฟฟ้าก็คงไม่กล้านะครับอยู่ๆจะไป
อืม
ค่ะ
ปัก
ค่ะ
เสาไฟในที่ดินของคนอื่นโดยไม่มี
โดยพลการคงทำไม่ได้นะคะอาจารย์
บันทึก นะครับโดยไม่มีบันทึกอะไรต่างๆมันคงไม่ได้เขาอาจจะเจอข้อหาบุกรุกหรือทำให้อะไรทรัพย์เขาเสียหายอะไรเ
ค่ะ
อืม
ขาก็ถูกตัวถูกฟ้องด้วยแหละครับ
คุณรัชวินอาจจะต้องเพิ่มเติมหน่อยในเรื่องของเอกสารหลักฐานมีหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ใช่ครับต้องไปดูหลักฐานว่ามีบันทึกยินยอมกันแค่ไหนอย่างไรนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ มาที่คำถามของคุณวีรภาพค่ะอาจารย์คะขอความรู้สักนิดนึงบอกว่าที่ดินสปกเนี่ยจริงๆสามารถซื้อขายกันได้หรือเปล่าคะอาจารย์
คือสปกนี่นะครับเป็นกฎหมายก็ห้ามไว้เลยนะครับผม
ค่ะ
ห้ามซื้อขาย
ห้ามซื้อขายนะฮะ
นะครับถูกต้องครับมันตกทอดได้เฉพาะ ให้ทายาทอย่างเดียว
อ่
นะครับ
ค่ะ
าแล้วมันเคยมีไหมคะกรณีไปแอบซื้อขายกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แอบซื้อขายก็มีนะครับทำไมไม่มีนะครับแต่มันไม่ผลทางไม่มีผลทาง
มีนะ
ไม่มีผล
กฎหมายนะครับ
โอ
แล้วก็คนที่รับไปมันต้องเกี่ยวกับ
้
อะไรเกษตรกรรมเกษตรกร
อ่า
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
จึงจะมีสิทธิ์ที่จะทำที่ดินในสปก.ได้
โอ
ก็เรียกเป็นเก้ษตรกรนะครับไม่ใช่
อืม ค่ะ
ค่ะ
ไปขายให้บุคคล
ค่ะ
อื่นนะครับ
ไปปลูก
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นเกษตรกร
รีสอร์ทอะไรแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ครับโดยส
ไม่ได้
อ๋อ
ปก.โดยกฎหมายของเขาแล้วก็ห้าม
ค่ะ
ค่ะ
ซื้อขายนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้ากรณีที่ว่าเราซื้อมาแล้วแต่ว่าเราไม่ได้ทำไม่ได้ทำเป็นรีสอร์ทอะไรพวกนี้นะคะแต่ว่าเราปลูกผลไม้ปลูกข้าวปลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์อันนี้เราสามารถทำได้หรือเปล่าคะหรือว่ามันผิดตั้งแต่ต้นที่เราไปซื้อขายกันอยู่แล้ว
ให้ คือซื้อขายคือกฎหมายก็ห้ามซื้อขายอยู่แล้ว
ห้ามแล้วห้ามอยู่
ค่ะ
นะครับเพราะมันคือมันตกทอดได้คือระหว่างทายาท
แล้ว ทายาทเท่านั้นนะ
นะครับ
อืมค่ะ
คะ
เพราะว่าแต่คนมันซื้อกันก็
อ่า
มันมีเยอะนะครับ
มี
ไม่เยอะนะคะ
ในความเป็นจริงมีเยอะ
เยอะเอ๊ะแล้วแบบนี้เจ้าหน้าที่ทราบเรามีความผิดไหมคะสม้มติดิฉันไม่รู้ไปแล้วก็ไปซื้อ
โอ ค่ะ
คือมันไม่มีความผิดนะครับความผิดทางอาญามันไม่มีนะครับแต่มัน
อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ อ่า
ค่ะ
ไม่มีผลทางกฎหมายไง
ค่ะ
โอ
อ๋อไม่มีผลทางกฎหมายคือสุดท้ายคุณจะ
้
ที่เป็นเจ้าของ
มาเรียกร้องต้องเป็นชื่อที่ดินผืนนี้เป็นชื่อฉันอะไรอย่างงี้
ว่าเป็นของฉันฉันซื้อแล้วฉันมีสิทธิ์
อ่าฮะ
ใช้ประโยชน์หรือมีสิทธิ์ครอบครอง
ค่ะ
มันไม่มีผล
ค่ะ
ไม่มีผล
ทางกฎหมาย
อ่า
แล้วเงินที่คุณจ่ายไปมันอาจจะตอนหลังคุณจะขอเรียกคืน
ค่ะ
ก็อาจจะเรียกคืนไม่ได้ด้วยนะครับ
ได้ไหม ไม่ได้ด้วยเหมือนกัน
ก็เป็นเรื่องที่ขัดกฎต่อกฎหมายไงครับ
อ๋อ
โอ
โอ้
มันไม่ใช่เป็นลาภที่ควรได้ก็
้
ค่ะ
ถือว่าคุณรู้แล้วมันไม่ชอบด้วยกฎหมายคุณไปซื้อเขาอีก
ค่ะ อ่
ค่ะ
นะครับมันก็ไปซื้อยาบ้าเนี่ยนะครับถือว่าเป็นของผิดกฎหมายนะครับอยู่บอกอ่ะฉันซื้อไปแล้วมันถูกฉันถูกจับแล้วฉันขอคืนนะ
า ค่ะ อ่า
เพราะ
อืม
อันไม่ได้
ฉันเสียหายไปมันไม่
ค่ะ
ค่ะ
ได้ครับลักษณะหรือว่าเป็นของที่ผิดกฎหมายไอ้ตรงนี้
ค่ะอาจารย์
ค่ะ
คือการซื้อขายมันก็มันขัดต่อ กฎหมายวัตถุประสงค์ของกฎหมายขัดต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชนนะครับ
อืม ค่ะ อ่าเพราะฉะนั้น
แล้วสิ่งที่คุณขายไปคุณจ่ายไปคุณจะขอคืนไม่ได้
อ่า
นะครับ
ค่ะ
คือ
อืม
ไม่มีผลทางกฎหมายเสียสตังค์ไปก็เรียกคืนไม่ได้อีกต่างหาก
เสียฟรีพูดง่าย ครับถือเป็นโมฆะใช่ครับถือ
โมฆะไป
ค่ะ
เป็นโมฆะมันสูญเปล่านะครับ
เลย ค่ะแล้วเจ้าหน้าที่เขาจะมีสิทธิ์มายึดที่ดินผืนนี้ไหมคะสมมติว่า
ยึดคืนอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
เราไปซื้อมาแล้วเราไม่ได้ทำประโยชน์อะไรไม่ได้ไปปลูกการเกษตรกรรมอะไรอย่างเงี้ยเลยอะค่ะ
ค่ะ
ก็ มันต้องทำประโยชน์นะครับไอ้ที่ดินเนี่ยเขาอาจจะรู้ว่า
ค่ะ
ไม่ได้ทำประโยชน์นะครับก็อำนาจของรัฐเขาอาจจะมีสิทธิ์ที่จะเอาคืนได้ครับ
อ
อืม
เพราะ
ืม
ค่ะ
เขาให้ไปเพื่อให้ทำประโยชน์เกี่ยวกับเกษตรกรรมนะครับ
เรื่องของการทำ
ค่ะ
เพาะปลูก
กินอะไรแบบเนี้ยนะคะค่ะ
ทำกินอะไรก็ว่าไปปลูกผักปลูกสวนปลูกต้นยางพาราอะไรก็ว่าไป
ค่ะ
อืม
หรือขอให้ทำเกษตรกรรมเท่านั้นแหละ นะครับมันจะไปปลูกสร้างอย่างอื่นมันก็ไม่ได้ทำรีสอร์ทมันก็ไม่ได้นะครับเขาไม่ใช่เกี่ยวกับ
ค่ะ อ่าแล้ว
อาชีพเกษตรกรรม
ค่ะ
นะครับแต่เดี๋ยวนี้มันในทางปฏิบัติมันมีเยอะนะครับ
มีแอบซื้อขายกันอยู่นะคะ
ที่เจ้าที่เขาลื้อๆกันเยอะแยะตอนนี้นะครับ
อืม ค่ะ
เนี่ยคืออาจจะเป็นจุดเด่นที่ไม่ชอบไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะมาที่คำถามของคุณผลิตโชคนะคะอาจารย์คะก็บอกว่าเคยถูกจับข้อหาเมาแล้วขับค่ะ
ครับ
ก็เลยกลัวว่าเอ๊ะจะมีผลอะไรกับการที่จะเข้าไปสมัครงานในหน่วยงานรัฐวิสาหกิจหรือเปล่าคะ
มันต้องดูว่าเวลาคุณไป รับสมัครนี่นะครับ
ค่ะ
เขาให้กรอกข้อความ ในสาระในความ ข้อเท็จจริงว่าคุณเคยถูกจำคุก อะไรหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าคุณ ไปกรอก เท็จหรือไม่จริงตามที่ ตอนหลังเขาได้ข้อมูลมาคุณอาจจะมีความอาจจะ ขาดคุณสมบัติ นะครับ
อ๋อค่ะ
<coughs>
เห็นบอกว่าในเอกสารเนี่ยมันมีระบุคำคำนี้ด้วยค่ะอาจารย์บอกว่า
มันตรงนี้ ครับ
มีข้อกำหนดนะคะว่าไม่เคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุด การถูกจับในข้อหาเมาแล้วขับนี่เนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในเนื้อหาของคำคำนี้หรือเปล่าคะอาจารย์
คือเมาแล้วขับยัง ไม่ถูกจำคุก
อ๋อ
นะครับ
อืม
ค่ะ
เมาแล้วขับอาจจะถูกปรับนะครับ
ค่ะ
โทษปรับกับโทษจำคุกมันแตกต่างกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คดีความเพราะสถานหน่วยงานเนี่ยก็ต้องระบุว่า ถูกคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อแม้แต่คำพิพากษาให้จำคุกแต่ให้รอการลงโทษหรือรอการกำหนดโทษไว้นี่นะครับกี่ปีอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ก็ถือว่ายังไม่ถูกคำพิพากษาให้จำคุกนะครับ
อ๋อค่ะ
เราก็ต้องดูว่าจำคุกจริงๆหรือเปล่าแต่ถ้าไม่จำคุกจริงๆคือให้รอไว้
ค่ะ
หรือให้รอการกำหนดโทษไว้ก็ถือว่าไม่เคยถูกจำคุกครับ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
ค่ะ
แล้วถ้าความหมายของคำพิพากษาถึงที่สุดเนี่ยจริงๆใน
ครับ
มันคือมันมีความหมายว่ายังไงคะอาจารย์หมายถึงต้องตัดสินถูกจำคุกอย่างนั้นเหรอคะหรือว่ายังไงคะ
ก็ถูกต้องคือถึงที่สุดถึงจบแล้วคดีไม่มีอุ
โอ้
ค่ะ
ทธรณ์หรือไม่มีฎีกาหรือมี
อ๋อ
ค่ะ
ฎีกาจบแล้ว
ค่ะ
หรืออุทธรณ์เสร็จสิ้นหมดแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
คือจบทุกกระบวนการทุกขั้นตอนทางศาลเลยใช่ไหมคะ
ก็มันรู้ในชั้นไหน ถูกต้องครับเช่น ศาลชั้นต้นจำคุก ต้องห้ามอุทธรณ์แล้วอุทธรณ์มันแล้วก็จบแล้วหรือศาลอุทธรณ์
โอ้
อ๋อ
พิพากษา จำคุกจบแล้วเหมือนกันฎีกาก็ไม่ได้แล้วเหมือนกันหรือศาลฎีกาพิพาก้
โอ
ค่ะ
ษา สุดท้ายแล้ว
ค่ะ
จำคุกก็ถือว่าถึงที่สุดเหมือนกันนะครับ
อ
อื
เมื่อถึ
ืม
ม
งที่สุดแล้วต้องดูผลตรงนี้ว่าศาลพิพากษาว่าอย่างไร
ค่ะ
ค่ะ
คำว่าให้จำคุกก็ต้องจำคุกจริงๆนะกี่วันก็แล้วแต่1 เดือน1 วัน10 วัน15 วันถือว่าโทษจำคุกแล้วครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าจำคุก2
อืมค่ะ
ปีแต่ศาลบอกว่าให้รอการลงโทษไว้3 ปี อย่างนี้ ถือว่าโทษจำคุกไม่ได้ลงโทษจำคุกจริงๆนะครับ
อ
ค่ะ
เพืราะฉะนั้น
ม
อืม
คือไม่มันไม่เข้าเงื่อนไขตรงที่ว่าล่ะให้มีคำพิพากษาถึง ที่สุดให้จำคุก
ค่ะ
อืมค่ะ
ต้องดูตรงนี้คือจำคุกจริงๆนะครับ
โอ้ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อหาเมาแล้วขับนี่ก็
ไม่ถือว่าเป็นได้รับโทษถึงที่สุดให้จำคุกครับก็โทษมันไม่ได้จำคุกครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นถ้า
นี่
ในหน่วยงานรัฐวิสาหกิจไม่ได้ระบุว่าเคยต้อง
ถึงที่สุดแล้วจำคุกครับ
ค่ะ ก็อันนี้ก็คือสามารถ
ถือว่า ได้
เข้า
สมัครได้ทำงานได้
สมัครได้ทำงานได้นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า ค่ะ
ค่ะ ได้เป็นความรู้นะคะว่าหลายท่านถามกันเข้ามาหลังไมค์เหมือนกันบอกอยากให้อาจารย์กำธรได้อธิบายถึงความหมาย
ครับ
ค่ะ
ของคำพิพากษาคดีถึงที่สุดนะคะแล้วก็อีกหนึ่งคำถามปิดท้ายกันนะคะจากคุณสงวนนะคะคุณสงวนบอกว่ากรณีที่เราถูกฟ้องล้มละลายจะสามารถไปดำเนินการเรื่องของการค้ำประกันได้หรือเปล่าคะอาจารย์
ที่สุดครับ คือ ถูกฟ้องล้มละลายแล้วนี่นะครับตาม กฎหมายก็ห้ามทำนิติกรรมใดๆครับทั้งสิ้นแหละครับ
ทั้งสิ้นเลยห้ามทำ
อืม
ไม่ว่าการไปค้ำประกันก็เป็นการทำนิติกรรมอย่างหนึ่ง
นะ
ค่ะ
นะครับไปซื้อขายทำจำนองจำนำอะไรทำอะไรทำขายวงขายฝากเนี่ยก็ถือเป็นการทำนิติ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ได้ด้วย
กรรมการค้ำประกันก็ทำนิติกรรมนะครับ
อืม อื
อ๋อค่ะ
ม
มัน ทำไม่สามารถทำได้มันไม่มี มากฎหมายเขาห้ามไว้นะครับ
อืมค่ะ
ห้ามทำนิติกรรม
เพราะฉะนั้นเรื่องการค้ำประกันคือการทำนิติกรรมเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นไม่สามารถทำได้นะคะอาจารย์คะ
มันไม่มีผล ทำนิติกรรม ถูกต้องครับ ใช่ครับไม่สามารถทำได้นะครับ
อ่า แล้วการตกอยู่ในสภาพของ
ค่ะ
บุคคลล้มละลายเนี่ยจะกี่ปี
ละลายครับ
เวลานี้ติดตาม
คะถึงจะพ้นสภาพไป
มันมี3 ปีเดี๋ยวนี้นะครับ
3 ปีนะคะ
ค่ะปัจจุบันใช่ไหมคะ3 ปี
3 ปีแล้วก็บุคคลล้มละลายที่โดย
ค่ะ
ค่ะ
สุจริตนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือหมายถึงว่าเมื่อ เจ้าหน้าที่จปทเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เขาเรียกคุณไปให้ปากคำไป
ค่ะ
สอบถามข้อมูลรายละเอียดต่างๆคุณไปให้ความร่วมมือ
อืม
ตลอดนะครับก็อย่างนี้ถือว่าเป็นบุคคลล้มละลายที่สุจริตแต่ว่าถ้าเจ้าหน้าที่เรียกไปสอบถามไปดูไปให้ปากคำคุณไม่ยอมไปขัดขืนอย่างนี้มันอาจจะขยายไปจาก3
ค่ะ ค่ะ
ปีเป็น 5 ปีนะ
โอ
อ
ครับ
ื
ก็ถื
้
ม
อเป็นการทำโทษ
ค่ะ
ของคนที่ ล้มละลายโดยไม่สุจริตอย่างนี้ก็เรียก
ค่ะ
บุคคลที่ล้มละลายโดยไม่สุจริตเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
ระยะเวลาที่จะปลดจาก3 ปีกฎหมายก็ขยายไปหน่อยอีก
ค่ะ
บวกไปอีก2 ปีเป็น5 ปี
อ๋อืไม่ได้ตายตัวว่าทุกคนจะต้อง
อ ม โอ้
ไม่ใช่
3 ปีนะ
ถ้า
3 ปี
คะ
3ปีบุคคลที่
เสร็จหลุดเลยอันนี้ไม่ใช่นะคะ
เออ ค่ะ
เรียกบุคคลที่สุจริตนะครับก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
ไปให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ทรัพย์ครับ
อ๋
ค่ะ
เพราะเวลามีคำสั่งแล้วก็ต้องเรียกคุณเรียกบุคคลนั้นไปให้
อ
อืม
ปากคำ
ค่ะ
ค่ะ
ไปสอบถามว่าคุณมีทำนิติกรรมอะไรมีทรัพย์สินมีอะไรหนี้สินอะไรบ้างหรือเปล่าอย่างไรนะครับอย่างนี้ละคุณต้องไปทุกครั้งที่เขาให้
ค่ะ
นัดไปให้สอบปากคำแต่ถ้า
ค่ะอาจารย์
คุณหลบหนีไปไม่ให้ความร่วมมืออย่างนี้อายุระยะเวลาที่ให้ไว้3 ปีต้องขยายอีก5
ค่ะ
ปี
อื
ได้ค่ะ
เป็น 5 ปีเพิ่มขึ้นนะครับ
ม
ค่ะนะวันนี้ก็หลากหลายคำถามนะคะเก็บไปครบถ้วนไม่มีค้างแล้วแต่ว่าเสาร์อาทิตย์เราไม่เจอกันพรุ่งนี้วันเด็กค่ะอาจารย์กำธรอยากให้อาจารย์กำธรฝากอะไรถึงเด็กๆที่ฟังสวพ91อยู่สักนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ครับก็เด็กก็เป็นผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับ
ค่ะ
ก็อยากให้เด็กๆทุกคนก็ ทำดีนะรู้หน้าที่ตามที่คำขวัญของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเด็กทุกคนรู้หน้าที่ บ้านเมืองก็จะเจริญก้าวหน้าพัฒนา
ค่ะ
ก็อย่างน้อยอย่าลืมนะครับเด็กในวันนี้ ก็คือผู้ใหญ่ในวันนั้นนะครับถ้ามีเด็กดีผู้ใหญ่
ค่ะ
โตโตต่อไปโตผู้ใหญ่ก็เป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะครับผมขอฝาก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไว้ตรงนี้นะครับผม
ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
เล่น อะไรครับได้ครับผม
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ